เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแกะออกมาจากห้ากล่องนี้นะครับแล้วก็ตัดไปแล้วไปดูกล่องที่สองกันเลยครับ ขอให้ได้ ครับขอให้ได้นะครับการ์ดทองหายาก ธรรมดาไปแล้วนะครับ ไปลุยเลย อันนี้ได้แล้วนะครับไปดู ใบที่สองครับของกล่องที่สองอันนี้ได้แล้วครับรู้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ใบที่สิบสี่น่าจะได้แล้วโอเคสำหรับกล่องที่สองนะครับไปอย่างเร็วเลยนะครับได้สองใบนี้ นะครับเหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะครับไป กล่องที่สามครับ มาเลยครับ กล่องที่สาม หนึ่ง สอง สามธรรมดาครับ ลุยครับ โอเคใบนี้ได้แล้วนะครับอยู่บนสวรรค์นะครับ ใบต่อไปครับ อันนี้ธรรมดาครับ ใบเมื่อกี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับกล่องที่สามนี้ได้ใบนี้นะครับสวยงามแน่นอนครับแล้วก็ใบนี้ สะสมอีกแล้วนะครับไป ไปดูกล่องที่สี่ครับไปอย่างไวเลยนะครับ เพราะว่าเรามีกันหลายกล่องนะครับกล่องที่สี่นะครับ ไปดูใบแรกครับวิบวับไหม อ่ะติดครับไม่ไป ธรรมดานะครับธรรมดาไปเลย โอเคใบนี้ได้แล้วนะครับ ไป ไปดูใบต่อไปครับ ใบนี้ก็ได้แล้วไหม เหมือนจะได้แล้วนะครับอ่ะเริ่มเริ่มได้เยอะแล้วนะครับเริ่มได้ซ้ำแล้วเพราะว่า จำนวนกล่องเริ่มมากแล้วนั่นเองนะครับไปดู สองซองที่เหลือ อ่ะจะได้ไหม การ์ดทองนะครับ อ่ะลุย โอ้ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ลุ้นเลยเฮ้ย โอ้สวยครับเทพเจ้ามังกร ใบที่ สามสิบแปดเป็นครั้งแรกที่ได้ใบนี้ครับสวยมากๆครับ ไปดูใบที่สองครับ ธรรมดาครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้ใบนี้ไม่เคยได้ครับโห สวยครับสวยมากๆน่าจะไม่เคยได้นะใบที่สามสิบสาม โอเคนะครับ ซองนี้นะครับซองรองสุดท้ายแล้วได้ใบที่ไม่ซ้ำมานะครับ สวยงามครับถึงไม่ใช่ใบทองแต่ก็สวยงามมากๆ ไปดูซองสุดท้ายครับ ถ้าซองนี้ไม่ได้ก็คือ นะ ล็อตนี้ก็คือมีคนออกไปแล้ว กล่องถึงเหลือเยอะขนาดนี้นะครับ ไปลุ้น ใบแรกครับ ธรรมดาแล้วครับ เจอธรรมดาไปแล้ว ไป ลุ้นอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วกัน ขอให้ได้นะครับ ได้ธรรมดาแล้ว อย่างนี้ธรรมดาแล้ว ธรรมดาครับ ลุ้นสองใบเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ใบนี้ยังไม่เคยได้ ใบที่เจ็ด น่าจะยังไม่เคยได้ครับ ไม่เคยได้ ส่วนใบนี้ก็ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้ว สรุปล็อตนี้ ไม่ได้ใบทองนะครับ แต่เราได้มังกรมาครับ นี่มังกรนะครับ แล้วก็นี่เป็นพี่น้องนะครับ นักสู้ Dragon Ball Z นะครับ นักสู้ Z นั่นเอง โอเค ผลประกอบการทั้งหมด เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ช็อตเด็ดของคลิปนี้ก็คือท่านมังกรนั่นเองนะครับ เราจะได้ขอพรกันนะครับว่ารอบต่อไปขอให้ได้หยำฉาและการใบที่หายากที่สุดเลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ